สวัสดีค่ะ พี่เน้นนะคะจากหลักทรัพย์พายค่ะ
ชื่อนิวนะคะ ชื่อพี่นิว ตอนนี้เป็นผู้ช่วยกรรมการฝ่ายค้าหลักทรัพย์
ก็ชื่อพี่หัวนะคะ ตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโส
ก็จริงๆก็เป็น marketing นี่แหละค่ะ ทำงานมาตอนนี้ ถ้าเกิดทั้งหมดก็น่าจะประมาณ8ประมาณ7-8 ปีได้
มีประสบการณ์มาประมาณ 10 กว่าปีนะคะ ที่เป็น marketing
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อฟาร์มนะคะ ก็เรียนจบการเงินจากมอมา ตอนนี้ก็ทำงานแบบเหมือนแอดมินนะคะ เป็นฝ่าย support ให้กับทาง marketing เนาะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อสุริยานะครับ ชื่อเล่นยาครับ จบจากสาขาวิศวกรรมการเงินมหาลัยหอการค้าไทยนะครับ
ชื่อคิมนะครับ จบวิศวกรรมการเงินหอการค้ามาเหมือนกันครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น support team นะครับ ก็ทำ ตามเปิดพอร์ตลูกค้าออนไลน์ แล้วก็คำนวณ IBA ให้พี่แต่ละคนนะครับ พวกค่าคอมอะไรอย่างนี้
พี่ชื่อทิพย์นะคะทำงานที่นี่มาได้ประมาณ 2 ปีแล้ว เป็นพนักงานอยู่ที่บริษัทหลักทรัพย์พายค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ สาขาวิชาการเงินค่ะ คณะบริหารธุรกิจ
สวัสดีครับผมแล้วก็พี่ชื่อท็อปนะครับทำงานตำแหน่งผู้แนะนำการลงทุน
พี่ชื่อเนทนะครับก็เป็นผู้แนะนำการลงทุนนะครับทำงานมาประมาณก็1ปีแล้วครับ
ผมชื่อท็อปนะครับ ก็ ทำงานอยู่ที่นี่มาประมาณ อีกเดือนหน้าเข้าปีที่2แล้วครับ ก็ งานที่นี่ก็สนุกดีครับผม ได้อัปเดตเกี่ยวกับพวกข่าวรายวันหุ้นหรือว่าอะไรอย่างนี้ คือเราต้องตามกระแสแล้วก็เทรนด์ของโลกให้ทันครับผมงานนี้ ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็น งานที่ค่อนข้างอิสระนิดนึง ก็ค่อนข้างที่จะดีครับผม
พี่ชื่อเลนะคะ ก็คือทำงานอยู่ที่นี่ประมาณ 6 เดือนละ แต่ว่าพี่ไม่ได้แบบจบตรงสาย พี่จบ marketing มา แล้วพี่อะสนใจแบบเกี่ยวกับการเงินการลงทุน เพราะว่าพี่มองว่า สมัยเนี้ยถ้าจะหาเงินที่มันง่ายหน่อยอะพี่มองว่าหุ้นเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่ง
สำหรับในส่วนของงานของพี่นะคะ ก็จะเป็นหน่วยงาน support นะคะ ให้กับสายงานตราสารทุน 8 นะคะ ของเรานอกจากงาน support ดูแลลูกค้าประสานงานต่างๆ เราก็จะมีเรื่องของการจัดกิจกรรมด้วย การจัดสัมมนา แล้วก็การไปหาลูกค้านะคะ ก็ดูแลน้องๆในสายงาน A8 ของเราค่ะ
เราจะเป็นหน้าที่ในการประสานงานต่างๆ ให้กับทาง Marketing เพื่อช่วย ในเรื่องอำนวยความสะดวกในเรื่องการทำงานนะคะ ให้ทางพวกเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับลูกค้าอะไรเงี้ย เพื่อให้ Marketing เนี่ยได้เอาเวลาเนี่ยไปทำในส่วนของการทำยอดขายในการแนะนำลูกค้า ส่วนเอกสารอื่นๆเนี่ยก็คือมาที่เราเราเองก็จะทำให้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งในตัวงานตรงนี้จริงๆอ่ะมันค่อนข้างมีความสำคัญนะ เพราะว่า เวลาลูกค้าเขาจะทำธุรกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้น Marketing เองก็ไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องเอกสารว่าเฮ้ยจะครบหรือเปล่าหรือจะขาดอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะงานอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ส่งผลกับยอดของทีมด้วยหรือยอดของตัว Marketing เองด้วยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสามารถที่จะมา พึ่งพาเราได้
ในส่วนของเนื้องานนะครับก็จะ ช่วยนักลงทุนในการเปิดพอร์ตนะครับ แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ในตลาดนะครับเช่นหุ้นตราสารหนี้กองทุนรวม ทุกอย่างเลยแล้วก็ช่วยนักลงทุนในการวิเคราะห์หุ้นนะครับทั้งพื้นฐานและเทคนิคแชร์เขาเพื่อจะเป็นไอเดียในการลงทุนครับผม
ก็งานหลักๆของพี่ก็จะแนะนำลูกค้านะครับที่สนใจการลงทุน ว่ามีการลงทุนประเภทไหนบ้างทั้งตราสารหนี้ตราสารทุนตราสารอนุพันธ์นะครับก็ จะให้คำแนะนำตรงนั้นกับลูกค้านะครับผม งานหลักๆก็จะประมาณนี้แหละ
อันนี้ก็ในเรื่องงานเอกสารทั่วไปของ Marketing ใช่ไหมคะ มันก็จะมีธุรกรรมของลูกค้า บางอย่างที่ต้องทำผ่าน Marketing โดยส่วนใหญ่ก็จะมี Tender Offer เพิ่มทุน แปลงวอล อันนี้ก็คือหลักๆ เคสล่าสุดก็มี ตัว Tender Offer ของ SCBX เนื่องจากไอตัวหุ้น SCB เนี่ยเขามีการปรับโครงสร้างใหม่ใช่ไหมทีนี้ก็คือ บริษัทเนี่ยเขาก็เลยมีการทำการเสนอหุ้นเพื่อแลกหุ้น XCB เป็น XCBX ซึ่งวิธีการทำก็คือลูกค้าเนี่ยเราจะต้องมีใบ tender แบบฟอร์ม tender ให้ลูกค้าเซ็น แล้วก็เอกสารทั่วไปก็จะมีใบโอนหุ้นของหลักทรัพย์ เพราะว่าลูกค้าจะต้องมีการโอนหุ้น SCB ออกจากโบรกไปที่โต๊ะของการทำ tender แล้วเขาก็จะโอน XCBX กลับมาให้เราณวันที่ตามกำหนดการ SCB เนี่ยเขาไม่ได้จ่ายเป็นเงิน เขาจ่ายเป็นหุ้น SCBX เพราะฉะนั้นมันก็เลยโอน SCB ออกไปเพื่อทำการขายและรับ SCBX กลับคืนมาแทน แต่ในเคสของ Tender อย่างหุ้นตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะเป็นการชำระเงินก็คือโอนไปขาย เขาก็จะมีการชำระเงินกลับมาให้ลูกค้าตามวันที่เขากำหนด มันเป็นการในกรณีของ SCB เนี่ยคือเขามีการปรับโครงสร้างบริษัท แล้วเขาจะนำไอตัว SCB เก่าเนี่ยถอนออกจากตลาด แล้วก็ใช้ SCBX กลับมาเทรดใหม่ เขาก็เลยมีการทำ Tender การเตรียมตัวตอนเริ่มต้นก่อนตลาดเปิดใช่ไหมคะ อย่างแรกตอนเช้าก็ หาข้อมูลก่อนก็อาจจะแบบอ่าน research จากการฟัง research จาก หลักทรัพย์ต่างๆ ที่เขามีข้อมูลมาตอนเช้าดูตลาด ทั่วไปตลาดต่างประเทศว่ารอบบ้านเราวันนี้มีข่าวสารอะไรบ้าง ดัชนีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ปัจจัยอื่นๆ อาจจะเป็นพวกราคาน้ำมัน พวก commodity ต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนการเตรียมตัวให้ลูกค้าใช่ไหมคะก็อาจจะมีแบบ ลูกค้าที่เทรด สินทรัพย์หลักเทรดพวกหลักทรัพย์ ไม่เหมือนกันก็จะ <laughs> ไม่เหมือนกันก็อาจจะมีอ่ะโอเคอย่างบางคนมีออเดอร์ที่ค้างอยู่ก็มีการทวนออเดอร์ลูกค้าตั้งลูกออเดอร์ให้ลูกค้าสำหรับที่เขามีออเดอร์ไว้แล้วก็อย่างพวกบางคนที่เป็น trading ก็อาจจะมี บีฟข้อมูลตอนเช้าให้ลูกค้า ว่าตอนเช้าเราจะต้องอ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างลูกค้า จะ action ยังไงบ้าง อันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆตอนเช้า
ช่วงของน้องฝึกงานนะคะก็จะมาเป็นพี่เนทจะเป็นที่ปรึกษานะคะก็จะเป็นคนดูแลเรื่องการจัดคอร์สให้น้องแล้วก็มีการส่งน้องไปฝึกในสายงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะแล้วก็เป็นคนเลือกน้องมาฝึกงานที่นี่ค่ะ
พี่เริ่มจากการฝึกงานครับพี่ๆให้โอกาสในการเข้าฝึกงานที่บริษัทนะครับก็เริ่มจากการทำงานเอกสารปกตินะครับที่พี่ๆเขาให้ส่งให้ทำก็ตอนนั้นฝึกถามว่าเอกสารเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราผ่านมาได้นะครับก็จะมีหลังจากนั้นเราก็จะ ฝึกงานในแผนกต่างๆค่อนข้างครบเลยครับสำหรับ ที่นี่นะครับก็จะมีฝึกทางด้านการเงินอย่างเงี้ยครับ ที่เข้าไปว่าหลังบ้านการเงินที่เขาโอน เงินให้กับลูกค้าหรือว่าฝากถอนให้กับลูกค้ายังไงหรือว่าจัดการลูกค้าที่มีความเสี่ยงยังไงจะอยู่การเงินอยู่กับ risk เสร็จแล้วพี่ก็ไปฝึกต่อในแผนก research ก็จะได้รู้เกี่ยวกับการ เขียนบทวิเคราะห์ยังไงหาข่าวยังไงมี meeting เราต้องไปสรุปข่าวยังไงอย่างเงี้ยครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับที่จะเข้ามาทำ
จริงๆก่อนหน้านี้พี่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับพวกสายการเงินการลงทุนมาก่อนนะครับ พี่ทำเกี่ยวกับพวกสายบริการทำงานโรงแรมนะครับเป็นพวกเช็คอินเช็คเอาท์ซึ่งตอนนั้นน่ะจริงๆแล้วพี่ก็ชอบงานบริการนะครับแต่ว่า พี่ค้นพบตัวเองเพิ่มว่าเอ้ยจริงๆแล้วพี่ชอบเกี่ยวกับพวกการเงินการลงทุนนะครับการวิเคราะห์เกี่ยวกับพวกธุรกิจเกี่ยวกับพวกหุ้นอะไรแบบนี้ครับ พี่ก็เลยมองเห็นการตรงนี้ว่าเฮ้ยลองอยากจะลองศึกษาเรียนรู้ตรงนี้ดูนะครับ พี่ก็เจอว่าถ้าเกิดเราจะทำสายนี้เราต้องสอบ license ก่อน ในระหว่างที่พี่ทำงานประจำใช่ไหมครับพี่ก็แบ่งเวลาช่วงวันหยุดเนี่ย อ่านหนังสือแล้วก็ฝึกฝนตัวเองในด้านนี้นะครับ จนมาถึงจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งก็คือเกิดวิกฤตโควิดใช่ไหมครับ ไอ ธุรกิจการบริการต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบเต็มๆเลยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้พี่ตัดสินใจที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเองนะครับก็ตัดสินใจลาออกเลยแล้วก็แต่ในระหว่างนั้นอ่ะเราก็ฝึกตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้ว จนเราตัดสินใจลาออกปุ๊บ เราก็มาฝึกตัวเองเพิ่มนะครับเพื่อที่จะสอบ license นั้นแล้วเราจะสอบปุ๊บแล้วเราก็มาทำสายนี้เลย
จบมาแล้วเนี่ยพี่ก็ทำงานที่นี่เป็นที่แรกเลย ถามว่าที่นี่ให้ ความประทับใจเรื่องอะไรงานด้านนี้ที่ทำมานะคะก็คือ เริ่มแรกเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่าอยากจะทำงานด้านไหนแต่ก็คือคิดว่าแล้วว่าตอนที่เรียนเนี่ยอยากทำเกี่ยวกับหุ้นซึ่ง ทำเกี่ยวกับโบรกเกอร์เนี่ยมันก็เป็นก้าวแรกของ สายงานด้านนี้สำหรับพี่คิดอย่างนั้นนะคะก็เลยลองมาสมัครที่นี่ก็ได้ทำงานที่นี่
แล้วว่าถามพี่ว่า ได้อะไรจากการเรียน บ้างที่จะเอามาฝึกงานหรือว่าเอามาทำงานมหาลัยเขาค่อนข้างครบครับแล้วก็พี่ๆเขาค่อนข้าง train ดีนะครับสำหรับคนที่เข้าหาหรือว่าสอบถามพี่เขาได้ตลอดเลยที่พี่เขาพร้อมให้โอกาสแล้วก็พร้อมที่จะสอนนะครับหลักๆวิชาที่เรา เรียนมาได้ใช้ก็คือจะเป็นพวกเศรษฐศาสตร์ micro macro อย่างเงี้ยครับบัญชีอย่างเงี้ยครับรู้เบื้องต้นที่สามารถอ่านข้อมูลต่างๆเงี้ยพวกบัญชีพวกเศรษฐศาสตร์หรือว่างบการเงินได้ในบางส่วนนะครับ ก็ผลิตภัณฑ์ที่มหาลัยเราสอนนะครับเกี่ยวกับด้านการเงิน เรารู้ค่อนข้างกว้างและก็ค่อนข้างครบนะครับอย่างผลิตภัณฑ์หุ้นอย่างเงี้ยครับ ผลิตภัณฑ์ TFEX Option Block Trade Single Stock อย่างเงี้ยครับ ที่มีตลาดอยู่ในไทยเราแล้วก็ค่อนข้างครอบคลุมว่าเอาไปสามารถเอาไปขายกับลูกค้าได้เรารู้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างกว้างการเรียนการฝึกงานของเราก็จะได้ง่ายขึ้น หลักๆมอเราค่อนข้าง train เรื่อง license อยู่แล้วหลักๆคือจะทำงานเกี่ยวกับโบรกเกอร์หรือนักวิเคราะห์ได้เราต้องมี license นะครับซึ่งมหาลัยเราก็ผลักดันอยู่แล้วกับสาขาเราที่จะให้มีพวก license ต่างๆนะครับในการเข้าทำงาน มันดียังไงถ้าเราสอบได้ตอนเรียนนะครับ หรือว่าจบแล้วไปสอบอย่างเงี้ยครับถ้าจบแล้วไปสอบก็จะช้ากว่าหน่อยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเรียนมาแล้วก็สอบตามที่อาจารย์แนะนำอย่างเงี้ยครับงานก็จะหาได้ง่ายขึ้นประสบการณ์เราก็หลังจากสหกิจหรือฝึกงานอย่างเงี้ยครับก็จะหางานได้ง่ายค่อนข้างง่ายขึ้นเลย
เรื่องการเงินไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ
ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ไปเนี่ยครับ
อยากแนะนำว่าสายงานเนี้ยมันดีรายได้ดี อิสระด้านเวลานะคะ
ถ้าสายเนี้ยมันก็มีทำสายไฟแนนซ์มันก็มีงานที่หลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็น Research IB หรือว่าแบบ Marketing อะไรเงี้ยก็ลองดูว่าชอบแนวไหนสนุกทุกตำแหน่งหรือว่าอยากจะแบบลองทำเป็น Marketing ลองดูหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็ได้งานสายไฟแนนซ์มันก็มีให้เลือกที่จะทำหลายอย่าง ก็แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือก็ต้องมี passion ก็ต้องชอบด้านนี้อะค่ะแล้วก็ทำงานสายไฟแนนซ์ก็ต้องกระตือรือร้นตลอดเวลาแบบหยุดไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมันเปลี่ยน ตลอดเวลา ฝากไว้ประมาณนี้ละกันสู้ๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ฝากน้องๆก็คือ สู้ๆนะครับ
ก็สำหรับน้องๆที่สนใจอาชีพนี้พี่ก็ ที่จริงมันไม่ได้ ต้องเรียนทางการเงินมาแบบ เป๊ะๆขนาดนั้นก็แค่ศึกษาเพิ่มเติมแล้วไปสอบ license ก็สามารถทำอาชีพนี้ได้แล้วหรือถ้าน้องๆอยากจะลองสัมผัสการลงทุนจริงๆในการเทรดหุ้นนะครับ ทางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีแบบจำลองให้นะชื่อ Click to Win ลองไปสมัครดูเขาจะมีเงินจำลองมาให้นะครับแล้วก็ลองไปเทรดดูได้ถ้าสมมุติชอบจริงๆก็อนาคตก็แนะนำมาทำอาชีพ ผู้นำการลงทุนนะครับผมก็เท่านี้ครับผมครับ
ฝากน้องๆนะคะว่าจริงๆแล้วอะค่ะงานเนี่ยทุกส่วนงานมีความสำคัญนะคะ ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องแบบเป็นพนักงาน marketing อย่างเดียวหรือว่าจะต้องเป็นตำแหน่งใหญ่แต่ว่าทุกๆส่วนงานเลยเนี่ยเขามีส่วนสำคัญที่ส่งผลให้เกิด productive ในการทำงานของทีมต่างๆนานานะคะก็อยากให้ลองพิจารณาดูค่ะส่วนหนึ่งงานตรงนี้ก็เป็นที่น่าสนใจแล้วก็จริงๆก็ขาดแคลนบุคลากรเหมือนกันนะ ก็ลองมาทำดูได้ค่ะจริงๆก็ไม่ได้มีแค่ในส่วนของ Marketing ที่โบรกหุ้นอย่างเดียวหรือว่าเป็น บริษัทอื่นๆที่เป็นเกี่ยวกับด้าน support ฝ่ายขายอะไรเงี้ยที่เป็นด้านการเงินก็ยังขาดแคลนอยู่เหมือนกันค่ะ อืม
เราอยากทำอะไรทำเลยแค่มองว่ากล้ากับไม่กล้า กล้าที่จะเปลี่ยนไหมแบบเปลี่ยนสายที่แบบจะไปทำอะไรที่มันไม่ได้จำเจอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าบางคนก็ถ้าจะ ไปสายของตัวเองที่เรียนอ่ะก็ขอให้ทำแบบ100%มันจะได้เปรียบกับคนอื่นไงเพราะอย่างน้อยเราก็เสียเวลาเรียนมาละ4 ปีถูกปะ ก็คือเราจะได้เปรียบคนที่ไม่ได้เรียนสายตรงมาอย่างพี่เนี่ยพี่เรียน marketing แต่ว่าพี่มาสายการเงินสายเศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ยพี่ก็ต้องเหมือนต้องเริ่มใหม่ก็คือต้องมีความตั้งใจกว่าคนที่เขาเรียนจบมาประมาณ2-3 เท่า อ่าเราก็ต้องให้เวลาตรงนี้ไปค่ะ
การเงินนะครับก็เป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว ความเสี่ยงทางด้านการเงินในอนาคตของเราเป็นยังไง เราจะจัดการความเสี่ยงพวกนี้ได้ยังไง เราเข้ามาศึกษาเก็บข้อมูลประสบการณ์ในการเรียนนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตจริงกับการทำงานได้ เป็นการออมความรู้ สู่การลงทุนต่อไปครับ